สวัสดีนะครับ ผมเต้ยนะครับ วันนี้เอารถตัวเองมานะครับ ผ่านมาแถวนี้ ถนน ถนนถนนอะไรนะครับผม
อ่าวัดลาดประดุกครับ
ถนน วัดลาดประดุกนะครับ
บางบัวทอง
ร้าน ดูบินสั้นไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมเอารถมาทำอะไร ผมเอารถมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ถึง สภาพมันละนะครับ ประมาณปีเศษๆแล้วนะครับ ร้านนี้รับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับของหลายรุ่นนะครับ ก็ ลองเข้ามาดูนะครับ หรือสอบถามกับร้านนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆดูวิธี การติดตั้งง่ายๆแป๊บเดียวนะครับ โดยที่ รถผมนะครับเป็น Toyota Camry รุ่น สองจุดห้า จี รหัส เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ สำหรับแบตเตอรี่เดิมที่ติดรถมานะครับ จะเป็นขนาด หกสิบ แอมป์ นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาขยับเพิ่มไซส์นิดนึงเป็นขนาด หกสิบห้า แอมป์นะครับ ผมเลือกของ Panasonic นะครับ ตรงรุ่นนะครับ หกสิบห้า แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ติดตั้งนะครับ ใช้เวลานานไหมนะครับ แล้วก็ จะมีการแนะนำ จากทางร้านนะครับ นิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับน้องไผ่น้องไผ่แนะนำ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตัวเก่าเป็นของ เอฟ บี
อ่าครับจะ
นะครับ
ถอดตัวเก่าของ เอฟ บี ออกครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพานาเพิ่มอ่าขยับแอมป์ขึ้นครับ เป็น หกสิบห้า แอมป์
อืม
สินค้าเราแกะกล่องใหม่ทุกรุ่นครับพี่
ครับ
แล้วก็ตัวนี้มีรับประกันหลังการขายก็คือสามารถ ถ้าแบตเตอรี่มีปัญหามาเคลมเป็น รุ่นเดิมแต่เป็นสินค้าตัวใหม่ได้เลยครับ
อืมครับ
ก็คือ ระยะเวลารับประกันอยู่ที่หนึ่งปีเต็ม
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราติดตั้งเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค อ่าโวลต์ไฟให้ เพราะว่าถ้าค่าเดิมปกติโวลต์ไฟจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์ครับ
อันนี้มันเป็นตัวกันความร้อนใช่ป่ะครับอันนี้ตัวนี้
ใช่ครับ ตัวกลางความร้อนครับ
มากับรถมากับรถเลยนะครับ
ครับผม
ตัวนั้นไม่น่าจะใส่ได้แล้วเพราะมันระยะไป
แต่ตัวนี้เผื่อต้องถอดออกนะพี่
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อต้องถอดออกเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าขนาดแบตเป็น หกสิบห้า แอมป์แล้วก็ขนาดใหญ่กว่าลูกเดิม
อ๋อ
แต่ก็ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพี่
ถ้าถอดออก ไม่มีไม่มีไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะตัวข้างล่างจะเป็นฐานรับอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้พี่ติดตั้ง ก็ ที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เอ่อที่พิจารณาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในขนาดเอ่อเขาเรียกว่าแอมใช่ไหมแอมเท่าเดิมก็ได้นะครับ จะไปติดที่ศูนย์โตโยต้าก็ได้ หรือว่าจะมาเปลี่ยนร้านเอ่อ แต่งรถต่างๆก็ได้นะครับ ถ้าขยับไซส์มากเอ่อเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอาตัวกันความร้อนออกนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการขับขี่ใด ๆนะครับ ซึ่ง ถ้าพี่ๆบางท่านก็สามารถซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยากครับ
น้องไผ่มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมของทางร้านนอก
ก็ ถ้ามีลูกค้าครับอ่าแบตเตอรี่เสียอยู่ตามบ้านครับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงของร้านเรา เราไปสามารถไปถอด แล้วก็ติดตั้งให้ฟรีได้ครับ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง
อืม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผมคิดตามราคาแบตปกติครับ
อืมครับ
ครับผม
นอกจาก Panasonic แล้วที่ร้านเออเป็นตัวแทนของแบตยี่ห้ออะไรบ้างครับ
อ่าเป็น สาม เค ครับ
สาม เค
สาม เค แบตเตอรี่ แล้วก็เป็นตัว จี เอส ครับ
เจียแบตเตอรี่นะ
ครับผมมีสามแบรนด์ครับ
ครับ ก็ ขึ้นอยู่กับ นะครับเพื่อนๆนะครับว่า
อ่า
ชอบแบรนด์ไหนนะครับ
ครับผม ก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้แบรนด์ไหนมากกว่า ครับผมแต่คือเหมือนเดิมครับรับประกันหนึ่งปีเต็ม
อืม ครับ
ครับผมก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ได้เลย
ซึ่งร้านนี้นอกจากแบตเตอรี่มีทำอะไรบ้างครับร้านนี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นครับมีช่วงล่าง แล้วก็เป็น พวกอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับซ่อมบำรุงนะครับทั่วไปสามารถเข้ามา
อืม
เช็คระยะได้ครับฟรี
อืม
ก็คือลูกค้าก่อนเดินทางต่างจังหวัดนะครับ สามารถเข้ามา ให้เราเช็คตรวจซ่อมบำรุงได้ แต่ถ้ามีปัญหาช่วงล่างเสียหรือว่าสินค้าเสื่อมสภาพครับ ซึ่งพวกช่วงล่างเสื่อมสภาพครับ เราสามารถ แจ้งลูกค้าแล้วก็ประเมินราคาให้ก่อน
อืมครับ
สามารถให้ลูกค้าไปเทียบราคาแล้วก็กลับมาติดตั้งกับเราก็ได้ครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ที่ที่ตั้งร้านนะครับ เพิ่มเพิ่มเติมอีกทีน้องไผ่
ครับผม
ที่ตั้งร้านที่ตั้งร้านนี่
ที่ตั้งร้านอ่า สามารถดูได้ในเพจนะครับอ่าโดบิสันไทยแลนด์แล้วก็ถ้าที่ตั้งร้านก็คืออยู่บางใหญ่วราประดุกครับ
อืมครับผม
หรือว่าในโซนบางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรี
อืม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยู่แถวนี้หรือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลมากก็ มาใช้บริการกับร้านนี้ได้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ก็ ขนาดใหญ่ขึ้น
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ช่องวางแบตเตอรี่ก็
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ซึ่งรุ่นนี้นะครับมันเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ความแตกต่างกับรุ่นเดิมคือคืออะไรครับตรงหัวอะไรนะที่
อ่าตัวนี้ก็คือตรงรุ่นครับเป็นขั้วจม
ขั้วจม
ก็คือครับผมของ Camry เนี่ยคือจะเป็นขั้วจมอยู่แล้ว ก็เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้ดูตามสเปคเดิมครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไร
อืม
แต่อันเนี้ยเราเพิ่มอ่าแอมมาคือสามารถจุไฟได้เยอะขึ้นครับ
อืม
ก็บางคนมีเครื่องทรงเครื่องเสียง เราก็เวลาใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ
แล้วถ้าถ้าเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆหรือรุ่นอื่นนี่ขั้วมันจะเป็นเรียกว่าขั้วลอยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับจะเป็นบางบางรุ่นจะเป็นขั้วร้อยมั่งเป็นอ่ากึ่งแห้งกึ่งน้ำมั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม ครับผม โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวลองสตาร์ทน้อง น้องไผ่ น้องไผ่ลองสตาร์ทดูหน่อยสิ
ครับ ใช่
ครับ อ่าก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดตั้งประมาณ ห้า นาทีได้มั้ง
ห้านาทีครับพี่
นะครับ ไม่นานนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวอันนี้ลองมาถ่ายเล่นๆดูนะครับ เพราะว่าแบตหมดพอดีนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาดูว่าเป็นรถอะไรนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีนะครับ อันนี้อันนี้คืออะไรครับน้องไผ่
อันนี้เป็นค่าโวลต์ครับของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
สิบสองจุดเจ็ด ครับ ก็คือค่าเดิมค่าปกติ แต่ถ้าต่ำกว่า
อืม
สิบสองจุดเจ็ด ครับอ่าก็คือแบตเริ่มเสื่อมเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม ครับโอเค
อันนี้โอเคแล้วครับ
โอเคนะครับ